สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศช่วงเปิดร้านยามเช้าๆครับ วันนี้นะครับพาชมอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ บรรยากาศยามเช้าส่วนมากจะไม่ค่อยมีบรรยากาศแบบนี้มาครับ นานๆทีได้มีโอกาสมา ไลฟ์ยามเช้านะครับ บอกข่าวยามเช้านะครับ ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงนะครับ เช้าวันนี้ก็อากาศเริ่มที่จะมีฝนฟ้าโปรยปลายครับหลายพื้นที่นะครับวันนี้ หลายพื้นที่ก็เริ่มมีอากาศที่จะ เย็นสบายครับฝนฟ้าตกโปรยปลายยามเช้า ทยอยเปิดร้านยามเช้านะครับ วันนี้นี่บรรยากาศก็จะโล่งอย่างนี้ครับระหว่างรอที่ทางร้านติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆสวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ หรือว่ารับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างอำเภอไหนบ้างครับวันนี้ นี่รับชมก่อนเปิดร้านทุกวัน วันนี้มี power amp สวัสดีคุณประทวนงามดีนะครับ มีหลายรายการที่หลุดจองมานะครับ บางรายการก็หลุดจองบางรายการก็ติดต่อคนที่สั่งจองไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็นำมา ขายอีกรอบนะตัวนี้ ก็จะมีแอมที่เข้ามาเมื่อวานนะครับหนึ่งแท่นช่วงค่ำๆนะครับ สวัสดีครับโคราชคุณสมชาย สวัสดีคุณประทวนงามดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทางกัมพูชานะครับ พี่น้องทางเมียนมา แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับสุขสบายดีสมองบอลครับตอนบรรยากาศยามเช้านะครับ มี NPE C 2002นะครับเข้ามา1แท่นเอาขายแต่เช้าแล้วตัวนี้ครับ อุปกรณ์ network อุปกรณ์ต่างๆ ข้างหลังกำลังทยอยเปิดนะครับให้ได้ชมกันนะครับนี่ C 2002มีมา1แท่นแท่นละ 7,000 บาทนะครับตัวนี้ C 2002นี่สภาพยังสวยอยู่ตัวนี้ ยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยครับนี่เพิ่งมาถึงตอน ค่ำๆเมื่อวานนี้ครับ แท่นละ 7,000 บาทครับขับ18 นิ้วได้ข้างละ2 Channel ตัวนี้นะครับ อากาศฝนฟ้าเริ่มจะใกล้จะตกครับตอนนี้ อุณหภูมิที่อุบลก็ประมาณตอนนี้ประมาณ20 กว่าองศาครับประมาณ29 28 29ยามเช้าสายมาก็ประมาณ30 กว่าสวัสดีช่างรัฐนะครับ โอ้สวัสดีทุกท่านที่ตื่นเช้านะครับวันนี้ <laughs> คุณโพซ่ารับ 4,200นะครับ1แท่นนะเดี๋ยวเราแคมให้ บุคลากรก่อนเพราะตอนนี้แอดมินยังไม่ลุกครับตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับ 4,200นะครับรับไป1แท่นนะครับ 7,000 บาท นี่นะครับ ข้างหลังก็จะมีตามนี้นะครับนี่มี ตัวนี้มันหัก1ตัวนะครับตัวสีดำ ข้างหลังนะครับ เลยลดราคาลงมาตัวนี้นะฮะ อย่างอื่นก็ปกติหมดครับตัวนี้ยังไม่ได้ปัดฝุ่นแล้วตัวนี้ โอเคครับสรุปการขายนะครับ 7,000 บาทนะครับไปที่ 7,000 บาท แล้วก็มีตัวไหนอีกพี่ที่โหลดจองอีก เรื่องมีประมาณนี้ก่อนเนาะจะเปิดไฟข้างหลังเลยครับเปิดข้างหลัง เปิดประตูหน้านี่ พาชมบรรยากาศตอนเช้าก่อนเปิดร้านนะครับ บรรยากาศแบบนี้หาชมยากครับเพราะว่า ตอนเช้าจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับตอนเช้าๆนี่บรรยากาศแบบว่า มือสองเซียงกงขนาดแท้จริงๆนะวันนี้ <laughs> ดูครับดู นี่เป็นผ้าม่านครับผ้าม่านจะให้มาเลือกดูครับผ้าม่าน นี่นะครับดูปากแหลมหน่อยโอ้ปากแหลมนี่มีเยอะปากแหลมมีเยอะนะครับ บอกข่าวยามเช้าแบบมาดูแบบ ของที่เรายังไม่ได้เริ่มไลฟ์นะครับเนี่ยของที่ยังไม่ได้คัดออกมาเนี่ย ตั้งแต่ระบบสายนะครับเนาะ
ครับผม
ระบบสายอุปกรณ์ต่างๆนี่เครื่องปั่นไฟเนี่ย
สายดูรถแห่ก็มีครับ
นี่สายรถแห่นี่สายเบลเดนตัวนี้อย่างดีตัวนี้ครับนี่ ที่ไม่ได้คัดออกมาเลยตัวนี้ ที่ตู้อะไร MK Lane มีดอกไหมตัวนี้ หรือตู้เปล่า
เปล่าครับตู้เปล่าครับ
ตู้เปล่าเนาะ
ครับผม
ตู้เปล่า ต้องคัดออกไปก่อนตรงนี้เนาะ
ครับผม
เพราะตู้ยังมีเยอะตู้มือสอง
ตู้เยอะครับ
ตู้มีเยอะครับ แล้วก็ไฟบีมนะครับเนาะไฟบีม
ครับผมแล้วก็เสียตังค์ยูมิก็ยังอยู่ครับ
กลางยูมิแบบนั้น 1,500 เนาะ
ครับผม
นี่กลางยูมิครับเสียงกลาง ยูมิตัวนี้เสียงกลาง2คูณ1ใบละ 1,500 บาทนะตัวนี้ 1,500 บาทเครื่องปั่นไฟเท่าไหร่ 2.5K ครับเครื่องปั่นไฟ คอร์สสักตัวเดี๋ยวคอร์สจะพาชมช่วงสายนะครับ ให้ทีมงานตัวนี้หลุดจองไหมนี่
ปากแป้น
หรือว่ามีคนจองอยู่ มี serial ไหม
ไม่มี
ไม่มี serial งั้นรอให้เขาทักก่อนเนาะ
ครับผม
ก็มีอีกหลากหลายรายการนะครับยามเช้าๆวันนี้นะครับ 4,200ไปแล้วครับผม 7,000 บาทครับไปแล้วนะครับมีลูกค้าจองครับแต่ถ้ายังอยู่ก็จะให้คิวต่อไปนะครับ
รอเป็นคิวต่อไปครับ
ประมาณ 5-6 คิวครับตอนนี้ ที่จอง ก็จะมีไฟบีมข้างหลังนี่คือของที่ยังไม่ได้คัดออกไปครับนี่แบบ
ครับผม
อาทิพวกไม้พวกอะไรเนี่ยนี่ แล้วก็บอร์ดไฟแล้วก็บีม 260ได้ประมาณ 6,500 บาทนี่ประมาณนี้เลย บีมพร้อม rack ครับตัวนี้ แล้วก็ตู้ AG น่าจะมีคนจองเนาะเมื่อวานเนาะ
ครับ
AG แล้วก็ตู้อะไรครับนี่คล้ายๆกับ Nexon
คล้ายๆเน็กซอนครับ
Nexo นี่ครับนี่ เดี๋ยวค่อยคัดออกไปเนาะ
ครับผม
คัดออกไปให้ลูกค้าดูตัวนี้ นี่ครับมาแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะครับ สดๆจากอุบลราชธานีครับบรรยากาศยามเช้าประมาณ 7 นาฬิกานิดๆนะครับ 7:39 นาทีที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงนะครับบรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวรอจะมี โปรโมชั่นพิเศษใหม่อีกหนึ่งโปรนะครับคือ บอกข่าวยามเช้ารุ่งอรุณยามเช้าที่อุบลราชธานีน่าจะประมาณ 5:30 นาทีนะครับจะมีพิธีกรร่วม นะครับจะมาพาชมสินค้าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ก็กระเดื่องกอง นี่ กระเดื่องกองตัวนี้นี่อาจารย์ยกขึ้นมาหน่อย อู้หน้ากองนี่ก็แพงนะตัวนี้ 1,500 บาทเนาะ
แพง
กระเดื่องกองนี่ 1,500 บาทครับกระเดื่องกองเอาวางอาจารย์วางนี่เลย 1,500แค่ซื้อหนังนี่ก็เกือบพันแล้วนี่ หนังรีโม่ใหม่ๆนะตัวนี้หนังรีโม่
แต่หนังก็คุ้มแล้วครับ
หนังก็คุ้มนะครับตัวนี้มีแผ่นทิกให้ด้วยตัวนี้ กระเดื่องกองครับตัวนี้ 1,500 บาทครับแค่หนังนี่ก็ตกเกือบพันแล้วครับนี่เฉพาะหนังกอง หนังรีโม่2ชั้น นี่รีโม่2ชั้นครับ นี่ครับหนังกระเดื่องกองตัวนี้นี่ ครับ 1,500 บาทนะครับกระเดื่องกอง นี่รันกันแต่เช้าแล้ววันนี้ <laughs> บอกข่าวยามเช้านี่ครับนี่โอ้โหวันนี้ นี่ครับนี่เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดเอาบางนี้ก็ทำความสะอาดเดี๋ยวค่อยเอาไปออกไป
ครับผม
ตัวนี้ 1,500 บาทกระเดื่องกองพร้อมหนัง สภาพใหม่มากครับตัวนี้ โอ้แค่หนังกระเดื่องก็คุ้มแล้วเพิ่งใส่ใหม่ๆตัวนี้ นี่นะครับ บอกข่าวยามเช้าท่านไหนที่ยังไม่ตื่นก็ตื่นขึ้นมานะครับวันนี้มีทีเด็ดอีกแล้ว <laughs> ได้เปิดไฟในสตูนะครับไฟ
ครับผม
นี่บรรยากาศเช้าๆวันนี้ sleeve box ก็มีครับ sleeve box PRK ตัวนี้ตัวละ 3,000 บาทนะครับ40 คูณ 40 sleeve box PRK ตัวนี้มีอยู่4ตัว สวัสดีครับคุณแผ่นดินไหวนะครับ ไม่มีไหมครับผมทักทายเข้ามายามเช้าหน่อยครับ สินค้าส่วนมากเป็นสินค้าวันต่อวันนะครับสินค้าอัปเดตทุกวันนะครับ ก็มีผ้าม่านเวทีอย่างเงียบมีผ้าม่านนี่เราไปรื้อมาหลอดฟงหลอดไฟอะไรครับนี่ เอาแหลกตัวนี้ยังอยู่ไหมแหลกตัวนี้ แหลกยังอยู่เนาะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวใช้สายแล้วค่อยคัดออกไปเนาะ
ครับ
นี่แหลกตัวนี้นี่
น่าจะหลุดอีก
น่าจะไม่ตัวนี้แหลกยังไม่ได้เอาไปขายนี่
อ๋อ
แหลกตัวนี้มาใหม่แหลกไฟพาอย่างงี้ มีเบตเตอร์เลตครับอยากให้มาเลือกดูครับนี่อย่างเช่นตัวนี้หนังกองเงี้ยนี่ กอง8 นิ้ว นี่ไปเก็บไว้ครับกอง8นิ้วหน้าหลังเอาไว้ที่เคาน์เตอร์นะ กอง8นิ้วนะตัวนี้แล้วก็ผ้าม่านนี่ครับ ไม่ลอยยังไม่ได้คัดออกมานี่กระสอบ อย่างนี้ครับนี่ที่เราไปรื้อจากร้านอาหารมานี่คือรื้อทั้งหมดจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับนี่ บินไม่ได้ครับตัวนี้เป็นกาครับแต่บินไม่ได้ <laughs> สินค้าบางรายการยังไม่ได้คัดออกมาเลยครับตอนนี้ครับนี่ผ้าม่านเวทีก็ยังอยู่อยากให้มาคัดดูครับ เพราะบางอย่างรื้อมาก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ตัวนี้สโวกับตัวละ500ตัวละ600 บาท สายไฟสายเมนเนี่ยยังไม่ได้คัดออกไปนะครับเดี๋ยวรอที่สตรีมมิ่งนะครับสำหรับสายอุปกรณ์ต่างๆสายลำโพง นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาชมและคัดชมอีกหนึ่งรอบครับวันนี้ มีแต่ซีนะเม มีแต่ซีแท่นเดียวที่เอามาจัดโปร ซี1,200แท่นเดียวที่แคมส่งไปให้ slip box นะครับถ้าที่สนใจก็ค่อยทักเข้ามานะครับตัวนี้หรือว่าทักมาหน้ากระดานเลยนะครับตัวนี้ PRK 3,000 บาท slip box ขนาด40 คูณ 40นะครับตัวนี้40 คูณ 40แล้วก็ระบบสายต่างๆครับนี่ระบบสายต่างๆ วันนี้มาไลฟ์เร็วหน่อยครับเพราะว่ากลัวฝนตกครับตอนนี้ฝนกำลังจะมาเขาบอกว่าฝนตกประมาณ 10 นาฬิกาครับวันนี้ที่อุบลราชธานีก็ ทุกท่านที่กำลังเดินทางไปทำงานหรือว่าที่กำลังเดินทางใช้ยานพาหนะต่างๆหรือว่าที่กำลังเตรียมแคมป์งานต่างๆหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆก็ระมัดระวังเรื่องช่วงนี้พายุฤดูร้อนแรงครับช่วงนี้อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับ ดอก18นิ้ว18นิ้วยังไม่ได้คัดออกมาครับ18นิ้ว ข้างหลังก็จะมีไม้อัดอุปกรณ์เวทีนี่ลอกนี่ครับนี่ลอก ผมอยากให้มาคัดมาเลือกดูนะครับท่านอยู่ใกล้หรือว่ารอให้ พนักงานเราคัดออกไปก็ได้ครับวันนี้ คัดออกไปนะครับแล้วก็จะ พาชมเอาไปดูหน้าร้านครับดูหน้าร้าน ชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับนี่ บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศช่วงไม่เปิดร้านจะได้อีก feel หนึ่งครับ นี่ครับประตูร้านยังไม่เปิดนะครับวันนี้ <laughs> นี่เราจะได้อีกอรรถรสหนึ่งในการรับชมนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ครับนี่บรรยากาศ ก็จะมี ขาปรับตีนเป็ด นี่ บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้อัปเดตกันสดๆวันนี้ที่อุบลราชธานี บันไดก็ตัวละ500 บาทนะครับบันไดลดให้ตัวละ500 บาทนี่ ท่านที่อยากได้ก็มาดูเอาบันไดเวที อย่างนี้นะครับ อรรถรสในการรับชมขาปรับตีนเป็ดก็นี่นะฮะ ตามนี้เลยครับขาปรับตีนเป็ด อรรถรสใหม่ๆ ชมแต่เช้าบางท่านก็สายๆมาเข้างานก็ไม่ได้มีโอกาสได้รับชมก็จะมาชมย้อนหลังก็จัดไม่ทันหน่อย70 บาท60 บาทตอนนี้100 บาทครับขายาว ขาปรับตีนเป็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทยอยเปิดร้านครับร้านเปิด8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ บรรยากาศยามเช้า เข้ามาก็อย่าลืมเปิดเข้ามาที่ประตูฆ่าเชื้อนะครับ นี่ครับเข้ามา ก็จะมาพบนี่ เจลล้างมือนะครับแล้วก็เข้าสู่ประตูฆ่าเชื้อก่อนเข้าที่ร้านนะครับ มันก็จะเดินเข้ามาตรงเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะทำงานฉีดโอ้โหเปียกหมดเลยครับวันนี้ <laughs> ออเดอร์6ยังอยู่ที่ราคาเดิมนะครับออเดอร์6ราคาอยู่ที่นะครับออเดอร์6อยู่ที่ 1,850 บาทครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ตัวนี้ครับ แม่อัด20 มิลนะครับ20 มิล นะครับขอบเหล็กตะแกรง ไม่ขอบเหล็กอัด20 มิลขออภัยครับ20 มิลสีระเบิด TOA ที่เราใช้ตัวนี้ครับนี่ครับ ราคาอยู่ที่ใบละ 1,850 บาทตู้เปล่านะครับ แล้วก็จะมาที่อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะมีอีกหลายรุ่นตู้มาตินตู้เจบินอย่างนี้15 นิ้วก็ 1,950 บาทตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นตู้มาตินนะเป็น18 นิ้ว V3 ยังอยู่ที่ราคาเดิมครับ 2,790 บาท นี่ V3 สีดำตัวนี้สวยๆตัวนี้ 2x2 4x4 ใส่ดอกรุ่นไหนครับดอก800 วัตต์นะครับ800 วัตต์ครับที่รีวิวเมื่อวานนะฮะ ขอบคุณสวัสดีช่างเคนนะครับกำลังดูอยู่ครับผมช่างแสน นะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยครับทัดเดียว แบบแขนตู้มีไหมครับเอาพาไปดูทัดเดียวเอา sub bass เทอร์โบนะครับ 2,700 บาทเราจะพาไปชมทัดเดียว นะครับแล้วก็นี่ครับ rack 3ฝาผิว Kevlar 3,990 บาทยังไม่ขยับราคานะครับ BV ราคาช่วงไลฟ์สดยังให้อยู่ราคาเดิม นะ BV ก็ 2,390 บาทยังให้อยู่ที่โปรโมชั่นเดิมยังไม่ขยับราคานะครับ เอาไปดูทัดครับไปดูทัดคราวนี้ไปดูทัดครับ เดี๋ยวรุ่นล่าสุดจะมาเป็นตู้ลำโพง V1 นะครับ นี่ mix ใหญ่ครับ mix ใหญ่ตัวนี้ 20,000 กว่าบาทตัวนี้ mix ใหญ่ 40 channel ครับของ Yamaha ที่แผนก packing เรากำลัง เนี่ยแล้วก็มีตู้อเมเจอร์ครับอเมเจอร์2ใบตัวนี้เหลืออยู่2ใบมา24ใบครับ นี่อเมเจอร์ แล้วก็จะมี มือจับเหล็ก นี่นะครับมือจับเหล็กหรือว่าฝาครอบ หรือว่ามือลิงครับตัวนี้ตัวละคิดเป็นร้อย ลดให้ตัวละ150 บาทนะครับตัวนี้150 บาท เนี่ยตัวนี้150 บาทนะครับ ออเดอร์8กิฟยังมีครับผมยังมีครับออเดอร์8กิฟเปิดผ้าหน่อยฝน เปิดผ้าตู้หน่อยออเดอร์8ยังมีนะครับกิฟ เดี๋ยวยืดฟัน4ใบ สวัสดีครับผม FC ครับจากจันทบุรีครับอ๋อคิวจันทบุรีนะครับพี่น้องที่จะรับชมสั่งสินค้านะครับ วัน พรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้ครับ ทางร้านจะวิ่งไปส่งอุปกรณ์เครื่องเสียงอยู่ที่จันทบุรีนะครับจันทบุรีปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ สระแก้ว นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ แถว หลายจุดอยู่นะครับ ที่สั่งของเพิ่มเติมก็สั่งจองได้เลยนะครับ เส้นจันทบุรีนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมคุณรังสรรค์นะครับสวัสดีบีบีไลท์แอนด์ซาวออเดอร์8ยังมีบ่ครับผมมีอยู่ครับออเดอร์8ตอนนี้กำลังเปิดให้ดูครับ นี่ รับชมอีกหนึ่งอรรถรสนะครับในการรับชมนะครับบรรยากาศยามเช้าปกติบรรยากาศยามเช้าอย่างนี้จะ อ้าวตู้อาจารย์อีทมีอยู่2ใบเนาะ18 นิ้ว F ฮอนอาจารย์อีทครับใบละ 1,700 บาทครับมี2ใบสภาพที่สวยตัวนี้ครับตู้มือ2ตัวนี้ครับ สภาพยังใหม่มากครับผม FC แหลมฉบังครับผมตู้เทอร์โบ15 นิ้ว 15 นิ้วจะเปิดตัววันนี้วันแรกนะครับสำหรับท่านที่ เป็นสาวกตู้ sub bass 15 นิ้วเราจะเปิดตัววันนี้วันแรกครับ15 นิ้ว ตู้สับตู้เทอร์โบ15 นิ้วนะครับวันนี้ จะ run ให้ดูวันแรกนะครับ มี rack ไหมครับผม เอฟฮอน 1,700 บาทครับเอฟฮอนอาจารย์อีทนะครับสภาพยังสวยเนี่ย ใหม่มากๆครับตัวนี้เอฟฮอน1 เมตรครับนี่ สภาพใหม่มากครับตัวนี้ ใบละ 1,700 บาทนะครับ นี่เอฟฮอนอาจารย์อีทมีอยู่2ใบนะครับ สวัสดีคุณฟุกครับสวัสดีคุณวรันทร สวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมตัวนี้บีวีก็หมดแล้วเนาะ ตัวนี้คุณอะไรรับนี่4ใบก็หมดแล้วตัวบีวีมือ2เดี๋ยวเราไป เข็นเอาตู้เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเอาตู้ยูมิออกมาตู้กลาง ครับ 1,700 บาทครับตู้อาจารย์อีทนะครับแต่ถ้ารับในช่วงไลฟ์สดวันนี้เราให้แค่ 1,600 บาทนะครับ นี่รับในช่วงไลฟ์สดให้แค่ 1,600 บาทตัวนี้มีอยู่2ใบครับตัวนี้ นี่ออเดอร์8กำลังรอเฮียอ้วนเปิดครับตัวนี้ <laughs> เปิดคนเดียวไม่ได้ครับต้องเปิดหลายคนครับ ตอนนี้รถบรรทุกก็เตรียมส่งมอบครับคันนี้ FC จากเชียงรายครับคุณพงษ์สวัสดิ์พงษ์สยาม โอ้ยามเช้านี้นะครับนี่ท่านที่ตื่นเช้ามานี้วันนี้เยอะแยะครับวันนี้พี่น้องตื่นเช้าเยอะเยอะมากเลยครับวันนี้ อีกหนึ่งอรรถรสในการรับชมนะครับรับชมยามเช้าๆนี่ครับอีกหนึ่งอรรถรสครับ คันนี้ก็เตรียมส่งมอบแล้วนะครับนี่รอส่งมอบรอลูกค้ามารับนะครับ เดก้านะครับ195นะตัวนี้อีซูเดก้ารอส่งมอบตัวนี้ แล้วก็จะมีข้างในอีกหนึ่งคันจะมีฮีโน่ ฮีโน่รุ่น195สมอทองอีกหนึ่งคันนะครับอยู่ข้างใน ผมเกียมฝนกำลังตกครับคุณเม้งสอนกล้านะครับ ช่างแสนเอาทักทายเข้ามาหน่อยนะครับรับชมที่ไหนกันบ้างนะครับทักทายเข้ามาหน่อยนะครับ ทักทายยามเช้าที่อุบลราชธานีกับทีมงาน ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงครับบุคลากรทุกท่าน บุคลากรทุกท่านก็ตอนนี้กำลังทยอยเข้าสู่ประจำตำแหน่งนะครับตอนนี้ <laughs> กำลังเปิดผ้าครับยามเช้านะครับนี่ บรรยากาศทีเด็ดอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ฝนใกล้จะตกแล้ววันนี้อุณหภูมิที่อุบลราชธานีก็ประมาณน่าจะตอนนี้28 องศาเซลเซียสนะครับถือว่าอากาศดีมาก นะ รถบรรทุกก็รอส่งแล้วจะมีคันเดก้าเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วก็จะมี รถ110นะครับอีกหนึ่งคันนะครับอีซูน่าจะแสนต้นๆนี่นะครับ คันนี้ก็ลูกค้ารับไปแล้วครับนี่รอส่งมอบ เอาทัดเหล็กทัดเหล็ก ทัดเหล็กซื้อในช่วงไลฟ์สดสวัสดีครับได้ปั่นไฟราคาจักบาทครับโอ้ดันไป ดันปั่นไฟโอ้ได้ไปดันได้ไป ดันปั่นไฟโอ้โหแต่เช้าทำไมจริงๆแต่ขาดจังเลยครับวันนี้ เอาแล้วป๋าตองมาในป๋าตอง เมื่อวานใครหามป๋าตองไปหลังบ้าน โอ้ยป๋าสบายมากเลยป๋าตอง สวัสดีครับผมจากลพบุรีครับคุณช่างต่อไร้ทิศทางคุณหนุ่ยอยู่รั้วยโสธรสวัสดีครับ สวัสดีคุณวีรยุทธ์ครับจากจังหวัดตรังนะพัทลุงคุณทีเจ นะครับถ้าสั่งของทางรถ ตู้อุบลอำนาจได้ครับผมคุณกุ้งวอเทคนะครับสวัสดีครับคุณดาดาพี่บ่าวได้ปั่นได้พาเดินชมรับชลบุรีชัดเจนดีนะครับ ขอดูตู้ยูมิหน่อยครับคุณวีรยุทธ์นะครับสวัสดีครับผมเครื่องเสียงเวทีไลติ้งลพบุรีสวัสดีครับ คุณอังสืบพันธ์หวังกระแทกค่าส่ง18นิ้วเท่าไหร่นะครับ ค่าส่ง18นิ้วอ๋อมีครับผม FC ป๋าตองครับโอ้สวัสดีคุณ ช่างในทางพิจิตรนะครับสวัสดีออยซาวเมืองอุบลนะครับเอาละขายทัดก่อนขายทัดก่อนที่ฝนจะมาวันนี้ นะทัดตัวนี้ราคาอยู่ที่ปกติ 2,700 บาทวันนี้ถ้า ซื้อในช่วงไลฟ์สดเราขายให้แค่ราคาท่อนละ 2,500 บาทครับ30คูณ30เป็นทัดถักสวยๆตัวนี้นะครับทัดเหล็กตัวนี้ 2,500 บาทขนาดความยาวที่6เมตร30คูณ30ยาวที่6เมตรนี่เป็นทัดเหล็กตัวนี้ขายที่ 2,500 บาทนะครับนี่นะครับมีอยู่ประมาณ12ท่อน ท่านไหนที่สนใจก็ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีนะครับนี่เตรียมส่งมอบสุโขทัย FC จากปราจีนนะครับมีดอก15มีครับผมว่าจังไดสุรินทร์ครับสุพรรณบุรีชัดเจนดีนะครับกาฬสินธุ์คุณฟุกนะฮะ คุณพรศักดิ์นะครับชัยนาทอ้าวพี่น้องทางชัยนาทฝนตกบางพื้นที่ไหมครับช่วงนี้ เนี่ยบรรยากาศยามเช้าๆวันนี้ครับนี่เราก็เตรียมบุคลากรกำลังทำความสะอาดครับ นี่เราเตรียมอุปกรณ์วันนี้เอาไว้ใกล้ๆด้วยครับวันนี้น่าจะฝนมาครับวันนี้ออเดอร์8ก็ยังอยู่ครับออเดอร์8ออเดอร์8ก็ยังอยู่นะครับ F ฮอน นี่ครับ F ฮอน 1,600 บาทนะครับ F ฮอน1เมตรอาจารย์อีทออเดีย601นะครับตัวนี้ นะครับ F ฮอนอาจารย์อีทราคาอยู่ที่นะครับ ตัวนี้ก็ 1,600 บาทนะครับวันนี้เราไลฟ์แค่ประมาณ เกือบ30นาทีครับไม่ไลฟ์นานครับวันนี้ เนี่ยไลฟ์รอบเช้ารับกระสอบอะไรครับนี่ สอบผ้าม่าน ผ้าม่านหรือผ้าใบ ผ้าม่านเอาผ้าม่านก็ผ้าม่าน ออเดอร์8จะเหลือประมาณ4ใบครับรอลูกค้ามารับคุณหนูรักขอดู F ฮอนนะครับนี่คุณหนูรักครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทครับ F ฮอนครับ ชุดทัดมีแท่นวางครับผมมีครับผม แท่นวางมีนะครับ นี่ครับแท่นวางก็มีครับชุดทัดนะครับ ขอนแก่นคุ้มชัยตาลนะครับฉายเดี่ยวชัดเจนดีนะครับทักทายสวัสดียามเช้าทุกท่านนะครับที่ให้แก่ติดตามรับชมนี่ครับนี่ฐานทัด เดี๋ยวมีฐานวางทัดตัวนี้ครับนี่ ฐานวางทัดนะครับแล้วก็มีขาปรับกินเป็ดอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เบตเตอร์เลตมากมายครับหลากหลาย รายการนะครับ คุณลุงฟ้าชลบุรีชัดเจนดีนะครับเปิดประตูรั้วเลยนะ เปิดรั้วหน่อย8 โมงยังครับนี่ พอเราเริ่มเปิดอีก5 นาที ประตูนี้จะเปิด8 นาฬิกาตรงครับตัวนี้ เป็นประตูอัตโนมัติตัวนี้ <laughs> เอารีโมทมาเปิดรีโมทมาเปิดได้รีโมทเปิดได้ครับ เดี๋ยวเอารีโมทมาเปิดก็ได้ตัวนี้ เดี๋ยวประตูก็เปิด8 นาฬิกาตรงครับตัวนี้ประตู ตั้งเวลา เอารถก็รอส่งมอบ แล้วก็ข้างในก็จะมีตู้ PRK Kentech ครับข้างในนะครับ ตู้ PRK Kentech ครับอีกวันนี้ TD5 อาจารย์เอก TD5 ไปไหนวันนี้ ร้อยเอ็ดสารคามหรือเปล่า ไปสารคามพรุ่งนี้อาจารย์เอกไปจันทร์เนาะ พรุ่งนี้ไปจันทร์เนาะ นี่ครับอาจารย์เอกโปรเจกต์ซาวครับที่มันโปรเจกต์ซาว อ่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้